กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์เข้ามาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับจี้นะครับผมและในวันนี้มีจี้เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยกันทั้งหมดอยู่หนึ่งจี้แต่มีทั้งหมดสามเวอร์ชันนะครับผมนั่นก็คือ บอทจับใยแมงมุมนั่นเองจะมีเวอร์ชัน S นะครับผมมีเวอร์ชัน S บวกเนาะแล้วก็มีเวอร์ชัน S บวกที่เป็นสีทองหน่อยๆนะครับผมอ่าเราไปดูความสามารถของแต่ละเวอร์ชันกันเลยดีกว่าว่าเปอร์เซ็นต์จะแตกต่างกันมากหรือไม่ โอเคความสามารถของจี้บอทจับใยแมงมุมนะครับผมอ่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีนะครับผมมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกฝ่ายตรงข้ามมายังตัวของฉันเนาะไม่แสดงผลนะครับผมบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อืมแล้วก็ในตอนที่ skill นี้ออกนะครับผมความสามารถของฝ่ายตรงข้ามจะไม่แสดงผลอย่างเช่นถ้าเกิดพีฮยอนลังวาร์ปใช่ไหมเราดักวาร์ป สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำเร็จนะครับผม skill ป้ายสีของพีฮยอนลังจะไม่ออกเนาะเมื่อโดนดักวาร์ปมายังตัวของเราและบน landmark ของเราและบนเมืองของเราอะไรประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเนาะเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกมายังบนตัวฉันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับพื้นที่บริจาคที่แพงที่สุดของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมอันนี้คือความสามารถของบอทจับใยแมงมุมธรรมดาเนาะสามสิบ ห้าสิบ นะครับผมมาดูอีกหนึ่งเวอร์ชั่นเป็นเวอร์ชั่นซูเปอร์นะครับผมหรือว่าซูเปอร์นั่นเองก็จะเพิ่มมา สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ข้างล่างเพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ซูเปอร์เนี่ย มันจะได้มาจากไหนแต่ลุงคิดว่าน่าจะต้องเติมตังค์แหละใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนไปดูวิธีการหาเนาะเดี๋ยวลุงมาบอกก่อนว่าอะไรอ่ะโดนดักได้บ้าง ไล่ไปตามจี้ใหม่แล้วนะอันเนี้ยจี้ก่อสร้างนะครับผมก่อสร้างแลนด์มาร์คปุ๊บมันจะมีเขียนคำว่าอัปเกรดย้ายทันทีเห็นไหมเนี่ยสังเกตนะครับผมถ้าจี้ไหนหรือว่าความสามารถไหนมีคำว่าย้ายทันทีเนาะจี้นั้นอ่ะจะสามารถโดนดักได้นะครับผม อ่าอย่างเช่นอันนี้ไม่มีใช่ไหมเมื่อสร้างสามครั้งไปยังจุดสตาร์ทไม่มีคำว่าย้ายทันทีนะครับผมแสดงว่าน้องเลส ยังไม่โดนดักอ่าเป็นสามหลังแล้ววนเป็นวนทั้งหลายไม่โดนดักนะครับผมเป็นเขียนแบบดูเป็นเขียนแบบนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะ โอเคสร้างสามหลังไปยังตำแหน่งที่ยืนเฉยๆนะครับผมไม่ได้มีการวาร์ปไปยังพื้นที่อื่นแต่อย่างใดเนาะไอ้แป้นเนี้ยจะไม่โดนแต่จะโดนตรงข้างหลังนะครับผมย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันทีไอ้ skill ข้างหลังเนี่ยโดนเนาะ อ่าเช็คดีๆก็แล้วกันแล้วก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมอ่ะอันนี้ หลุมดำนะครับผมเมื่อตกพื้นที่หลุมดำมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ที่เลือกภายในแถวทันทีเนาะเห็นไหมมีคำว่าทันทีนะครับผมสังเกตง่ายๆอันไหนความสามารถไหนมีคำว่าทันทีก็คือโดนดักหมด จบ อ๋อแล้วก็ความสามารถของหมวกป้องกันสามารถป้องกัน ดักวาร์ปได้นะครับผมแล้วก็ โล่ที่ครอบเราอยู่ก็สามารถ ดักได้เช่นเดียวกัน กันได้ไม่ใช่ดักได้กันได้เนาะ โอเค ตามนั้นอ่ะเราไปดูวิธีการหากันเลยดีกว่านะครับผมวิธีการหาจี้บอทจับใยแมงมุมเนาะมีทั้งหมดอยู่หนึ่งวิธีการหานะครับผมแต่หาได้สองอย่างก็คือซูเปอร์นะครับผมกับแบบธรรมดาเนาะแบบธรรมดานะครับผมเราสามารถหาได้จากการสะสม ใยแมงมุมติดแน่น S นะครับผมห้าชิ้นเอามาแลกได้เลยส่วนใยแมงมุมติดแน่นสามารถหาได้จากการสะสมใยแมงมุมเหนียว A บวกกับใยแมงมุม A เฉยๆนะครับผมอย่างละไม่เท่ากันด้วย A บวก สอง A สาม เนาะเอามาแยกเป็นใยแมงมุมติดแน่นหนึ่งถ้าจะหาห้าเอาห้าไปคูณนะครับผมสิบกับสิบห้าอัน เยอะไหม เยอะ ส่วนทุกๆการสะสมใยแมงมุมติดแน่นนะครับผมเราจะได้รับลูกบาศก์เลือกของรางวัลพิเศษ แล้วลุงก็ไม่รู้ด้วยว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมส่วนอันที่หายากที่สุดนะครับผมก็น่าจะเป็นซูเปอร์บอทจับใยแมงมุมเนาะก็จะต้องหาสมุดอัญเชิญซูเปอร์บอทจับใยแมงมุม S นะครับผมได้จากการสุ่ม ได้จากแพ็คสุดคุ้ม ได้จากการสุ่มด้วยเหรอ โอ้ใครจะสุ่มได้เลยเนี่ย เดี๋ยวไปดูแพ็คสุดคุ้มนะครับผมว่าไอ้บัตรทองเนี่ยมีราคาเท่าไหร่กัน บัตรทองนี้นะครับผมมีราคาอยู่ที่แปดสิบเก้าบาทเนาะถ้าปิดก็สามารถซื้อได้นะครับผมก็ไม่แพงเท่าไหร่ ก็มันไม่ใช่สามร้อยอ่ะเนาะไอ้สารถ้าสามร้อยอ่ะแพงไปนะครับผมแต่ถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเนี้ยโอเคพอหยวนหยวนให้ซื้อได้สำหรับคนที่ชอบจี้นี้โอเค โอเคเป็นยังไงบ้างสำหรับจี้ใหม่นะครับผมบอทจับใยแมงมุมบอกเลยว่าเข้ามาแล้วอ่ะ พวกสายวาร์ปทั้งหลายนะครับผมอยู่ยากขึ้นแน่นอนถ้าไปสู้กับจี้นี้เนาะคือจี้เนี้ย อืมอย่างที่บอกอ่ะมันดักแล้วใช่ไหมดักแล้วอ่ะถ้าวาร์ปถ้าป้ายสีได้อยู่อ่ะอันนี้จะไม่กลัวเลยแต่อันเนี้ย โดนดักแล้วอ่ะป้ายสีไม่ได้ skill ยกเว้นข้ามทางก็ไม่ออกเนาะอันเนี้ยต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมถ้าใครเจอก็ พยายามอย่าวาร์ปเยอะ โอเค โอเคประมาณนั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมแล้วก็ถ้าใครจะปิดอีเวนต์นี้ขอให้ปิด ไม่เกิน สองพัน เพชรก็แล้วกันเนาะสาธุนะครับผม ไปละคลิปนี้บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ